สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน Natural Lake Hill ปอฟ้ายนะคะ ลูกปลาค่ะ
ฟ้าค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูบ้านกันนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะโซโล่เลยค่ะ โอเค let's go.
ค่ะ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินพื้นที่ประมาณ 183 ตารางวาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอน แล้วก็ 2 ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละส่วนกันเลยค่ะ อันนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ออกมาจากตัวบ้านค่ะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ อย่างนี้เลย แยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะไปดูที่ตัวบ้านใหญ่กันนะคะ เข้ามาทางนี้เราก็จะเห็นห้องครัวเลยค่ะ เป็นครัว built-in เป็นครัวไทยนะคะ อย่างนี้เลยพร้อมซิงค์ล้างจานให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีโซนเป็นบาร์ตรงนี้ด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าชอบดื่มปาร์ตี้นะคะ จะบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลย ประตูด้านหลังนะคะ เราสามารถเปิดออกไป แล้วก็จะเห็นเป็นสวนได้เลยค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาจะมีสวนรอบบ้านเลยนะคะ ทางนี้ก็มีสวนค่ะ สวนใหญ่มาก ใครที่มีสัตว์เลี้ยงตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปดูโซนที่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นจะบอกว่ากว้างขวางมากค่ะทุกคน จะบอกว่ากว้างขวางมากนะคะ ห้องนั่งเล่นของเรา แล้วก็จะ built-in ชั้นวางทีวีไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มองออกไปตรงนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าเราจะเห็นสระว่ายน้ำเลยนะคะ เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน จะบอกว่าช่วงตอนกลางวันเปิดประตูหน้าต่างทุกบานคือลมดีมากค่ะ อย่างนี้เลย ต่อไปนะคะเราจะไปดูห้องนอนนะคะ ก่อนจะไปดูห้องนอนใหญ่เราขอเสนอห้องนอนเล็กอีกห้องนึงก่อนนะคะ ลม เข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ทุกคนจะบอกว่าสามารถติดตั้งทีวีได้เลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าพื้นที่กว้างขวางมาก แล้วก็มีหน้าต่างเปิดรับลมได้สบายเลยค่ะทุกคน มองออกไปเห็นสวนข้างนอกบ้านนะคะ ต่อไปฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำทุกห้องนะคะ เป็นอย่างนี้เลย ห้องนี้ห้องน้ำกว้างมากนะคะ แล้วก็เป็นแบบ rain shower ด้วยนะคะ ทุกคนเผื่อทุกคนจะชอบนะคะ มีซิงค์มีอะไรเรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะเราจะไปดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ โอเค ห้องนอนใหญ่นะคะ ประตูจะอยู่ตรงข้ามกันกับห้องนอนเล็กเลยนะคะ ทุกคน เปิดเข้ามาจะบอกว่าห้องนอนนี้สวยมากนะคะ ทุกคน ขนาดยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไร จะบอกว่าเนื้อที่ของเขากว้างขวางมากนะคะ ทุกคน สามารถติดตั้งทีวีได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็หน้าต่างเปิดรับลมชมสวนได้เลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะเราจะตั้งเป็นแบบตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีช่องไว้ให้แล้ว แล้วก็ห้องน้ำค่ะ จะบอกว่ามีห้องน้ำทุกห้องนะคะ อย่างนี้เลย แยกโซนเปียกกับโซนแห้งไว้เรียบร้อยนะคะ ฝักบัวก็เป็นแบบ rain shower เหมือนเดิมค่ะทุกคน โอเค เรามาดูกันที่วิวของห้องนอนใหญ่นะคะ หรือว่า Master Bedroom กันค่ะ เปิดตรงนี้ออกไปสามารถออกไปสระว่ายน้ำได้เลยค่ะทุกคน นี่ ข้างนอกของเรานะคะ ก็มีโซนอาบน้ำนะคะ shower นะคะ ข้างนอกด้วยตรงนี้ เผื่อแบบก่อนเล่นน้ำหรือว่าหลังเล่นน้ำสามารถอาบน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นระบบปั๊มน้ำนะคะของสระว่ายน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนจะอยู่ที่ราคาบาทนะคะ ที่โครงการ Natural Lake Hill นะคะ จะบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่เคยมีใครเข้ามาอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นบ้านตัวอย่างและก็กำลังตัดสินใจที่จะขายนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อ RE/MAX PLUS ได้เลยนะคะ หรือติดต่อฟ้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เลย ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ